อะไรสบายดีทุกคนตอนนี้เราก็กำลังแต่งตัวเนาะสิพาทุกคนไปตูดงานบุญนาวควายเนาะบ้านนาควายตอนนี้เราก็แต่งตัวแล้วเราก็เดินออกเดินทางได้เมื่อฮอดทางแวทางเข้าบ้านเขาเนาะอ๋อขี้ฝุ่นบ่จักถีบเลยเนาะขี้ฝุ่นโคตรหลายเลยตอนนี้เราก็อุปสรรคเราก็คือขี้ฝุ่นหลายเนาะแล่นไปเรื่อยๆแต่ก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับเราเนาะสำหรับสายตูดเราเดี๋ยวทุกคนท่าเบิ่งเนาะมันสิเกิดหยังขึ้นเนาะตอนนี้เราก็เดินทางกำลังใกล้จะฮอดบ้านเขาแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งความบรรลัยของจริงเนาะ
ขี้ดินเต็มตาเลย ไปทุกคนเนาะเพื่อจะมาหอดขี้ฝุ่นเห็ดเต็มตาเลยก่อนเราสิเข้าไปในบ้านเราก็ต้องเสริมรอก่อนเนาะอ๋อขี้ฝุ่นโคตรหลายเนาะถือกับช่วงลมเลยเนาะเดี๋ยวจะมาก่อนสิเข้าไปก็ต้องเสริมรอก่อนเดี๋ยวทุกคนในเฮาก็เลาะหอบไปหอบมาเลยเนาะหอบบ้านสองหอบเลยแต่ตอนนี้เฮาก็บ่มีไผคือสิบ่มีไผจื้อเฮาดอกเดี๋ยวสิไปเฮือนหมู่เนาะตอนนี้เฮาก็ปิดหน้าปิดตาเนาะปิดหน้าปิดตาฟังว่าสิบ่มีไผจื้อเฮาเนาะเฮาเลาะสองหอบแล้วบ้านนี่แต่บ่มีไผเอิ้นเดี๋ยวเฮาสิไปเฮือนหมู่เฮาเนาะฝนก็บ่ฝนสิตกแล้วขี้ดินเต็มตาเลย ไปทุกคนเนาะเพื่อจะมาหอดขี้ฝุ่นเห็ดเต็มตาเลยก่อนเราสิเข้าไปในบ้านเราก็ต้องเสริมรอก่อนเนาะ
กันนี่
บ่แม่นคนทั้งนั้นแหละ
ไหนเป้
โอ้ยบ่แม่น
โคตรหลายเนาะ
แดง
โอ้ยบ้านเดียวกันนั่นแหละ
ถือกับช่วงลมเลยเนาะ
นี่บ้านเดียวกันหมด
เดี๋ยวจะมาก่อนสิเข้าไปก็ต้องเสริมรอก่อน
โอ้ยเจ้าสิบ่ฮู้จักหยังเล่าหัน
ทุกคน
ไปทางใดเราก็ถือพายกระเป๋าเลยดอกเรา
นี่เฮาก็ เลาะหอบไปหอบมาเลยหอบบ้านสองหอบเลย
ไปบุญทางใด
แต่ตอนนี้เฮาก็บ่มีไผคือสิบ่มีไผจื้อเฮาดอก
ไอ้ถือไอ้กระเป๋าเลย
เอา
เฮาสิไปเฮือนหมู่เฮาเนาะ
ลืมกันแล้วเดี๋ยวนี้ลืมกันแล้ว
บอก
กระเป๋ากล่องกันเด้อ
เป็นไข่เหรอวะเป็นไข่กับเพื่อนด้วย
ตอนนี้เฮาก็ปิดหน้าปิดตาเนาะ
ถ่ายคลิปที่อ่า
ปิดหน้าปิดตาฟังว่าสิบ่มีไผ
อยู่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 
เอาแล้วคลิปนี้
เฮาเลาะสองหอบแล้วบ้าน
มึงลืมกู
อยู่อยู่อยู่
บ่มีไผเอิ้น เดี๋ยวเฮาสิไปเฮือนหมู่เฮาเนาะ
มามาไหม
โอ้นะหมูลืมกันเลยเกลียดเลย
ฝนก็บ่ฝนสิตกแล้ว
โอ้ย
ห่วยมึงส่งผมมาตีประเทศไหนตาโดนโทรศัพท์กูไปทิมใช่
ทีมยี่รถบ่
เฮ้ย กูลืมโทรศัพท์บอกข่าวมาแล้วว่าลืมโทรศัพท์
นั่นนี่
บ่แม่น
อยู่หาดอยู่เมือง
กันนั่นแหละ
ขี้พุ่นปู
โอ้ยบ่แม่น
ไข่ขึ้นเมื่อก่อนนี่ฮะ
โอ้ยบ้านเดียวกันนั่นแหละ
กินยาอัดเข้าไปแล้วก็
โอ้ยจะอยู่หูจักยัง
กินเดี๋ยวเอาจองหนึ่งเลยสิเมื่อเอาอันนั้นก็
เล่าหัน ไปทางใดเราก็ถือไพ่กระเป๋าเลยดอกเรา
เมื่อเอาโทรศัพท์ก็ลืมโทรศัพท์
ไปบุญทางใดล่ะ
ตาขวามันในลืมโทรศัพท์
ไอ้ที่มากระเป๋าเลย
เอ้า
ลืมกันแล้วเดี๋ยวนี้ลืมกันแล้ว
มันจะลืมลืมโทรศัพท์
บอก
เขาบอกมาได้
ยังไปทิมอยู่นอกมาจัง
มันไข่ใช่ปะ มันไข่กับเพื่อนด้วย
เขาไปทิมอยู่นอกเชียเลย
อ่าถ่ายคลิป
อยู่ห่านวะ
อยู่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 
เอาแล้วยิ้มยิ้ม มึงลืมกู
อยู่อยู่อยู่ มาไป
โอ้นะหมูลืมกันแหละเกลียดเลย
โน่นะกระตือน
โอ้ย เคยกล่องงานได้บ่
ฮะ
เคยกล่องงานได้บ่
ตอนนี้ก็เวลาสองโมงเนาะมึงส่งผมมาตี มาหอดเวลาสองโมงโทรศัพท์กูไปทิมใช่
ประเทศไหนตาโดน
ทีมยี่รถบ่
มาเบิ่งกันว่าเฮาสิกลับจักโมง ตอนนี้เวลาสองโมงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่า เฮ้ย กูลืมโทรศัพท์บอกข่าวมาแล้วว่าลืมโทรศัพท์ อยู่หาดอยู่เมือง ขี้พุ่นปู ไข่ขึ้นเมื่อก่อนนี่ฮะ กินยาอัดเข้าไปแล้วก็ กินเดี๋ยวเอาจองหนึ่งเลยสิเมื่อเอาอันนั้นก็เมื่อเอาโทรศัพท์ก็ลืมโทรศัพท์ ตาขวามันในลืมโทรศัพท์ มันจะลืมลืมโทรศัพท์ ยังก็ไปทิมอยู่นอกมันยัง เขาไปทิมอยู่นอกเชียเลย อยู่ห่านวะ กันโน่นนะกระตือน
เคยกล่องงานได้บ่
ฮะ
เคยกล่องงานได้บ่
ตอนนี้ก็เวลาสองโมงเนาะ มาหอดเวลาสองโมง มาเบิ่งกันว่าเฮาสิกลับจักโมง ตอนนี้เวลาสองโมงเนาะ เฮ้ย เปิดตี้เคาะกันได้ สิเปิดหรือบ่เปิด <laughs> เปิดเปิดเลย กูถ่ายคลิปไว้มั้ง เฮ้ย เปิดให้หูไป
สิบ่เปิดให้อีหลีบ่ คือสิบ่เปิดให้เบิ่งทรง
เปิดตี้เคาะกันได้ สิเปิดหรือบ่เปิด เปิดเปิดเลย กูถ่ายคลิปไว้มั้ง ตอนเสาร์เนาะมาแต่ว่า กูเปิดให้หูไป
หน่อยเอ้ย มีคนอยู่ปะเนาะ
สภาพ
สิบ่เปิดให้อีหลีบ่ คือสิบ่เปิดให้เบิ่งทรง
แจ้งหมูโต้เลย จะแจ้งยามใด ตูดลายโพดจดแจ้ง ตอนเสาร์เนาะมาแต่ว่า สภาพ แจ้งหมูโต้เลย จะแจ้งยามใด ตูดหลายโพดจดแจ้ง